มีคำถามหนึ่งที่หลายคนอาจจะเคยคิดในใจ จะทำยังไงให้เลิกกลัวการโดนก๊อปปี้ตลอดชีวิต ฟังดูเป็นไปได้จริงไหมคะ วันนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักสร้างสรรค์ เจ้าของธุรกิจเล็กๆ หรือแม้แต่คนที่กำลังพยายามสร้างสิ่งดีๆ ในชีวิต เราจะมาค้นพบกุญแจสำคัญ 3 ดอก ที่จะทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการโดนก๊อปปี้อีกต่อไป และหันมาโฟกัสกับการสร้างสรรค์ที่มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำได้ได้อย่างเต็มที่ หลับตาลงช้าๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกยาวๆ สบายๆค่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะคะว่าในโลกใบนี้ที่กว้างใหญ่ไพศาลของเรานี้ มีคนเป็นล้านล้านๆคน และแต่ละคนก็มีเรื่องราว มีความฝัน มีเส้นทางชีวิตที่ไม่เหมือนกันเลย คุณก็เช่นกันค่ะ คุณมีความพิเศษในแบบของคุณที่ไม่เหมือนใครบนโลกใบนี้ หลายครั้งความกังวลเรื่องการโดนลอกเลียนแบบ มันเหมือนกับเงาตามตัวเราใช่ไหมคะ ยิ่งเราสร้างสรรค์มากเท่าไหร่ ยิ่งทุ่มเทมากเท่าไหร่ เงาแห่งความกลัวนั้นก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเท่านั้น มันทำให้เราไม่กล้าที่จะปลดปล่อยศักยภาพของตัวเองออกมาเต็มที่ ไม่กล้าที่จะลองสิ่งใหม่ ๆ เพราะกลัวว่าสิ่งที่เราสร้างจะถูกคนอื่นหยิบฉวยไปง่าย ๆ โอ้ย เข้าใจความรู้สึกนี้ดีเลยค่ะ ความรู้สึกที่เหมือนมีบางอย่างมากดทับหัวใจทำให้ไม่กล้าเดินหน้าต่อไป แต่วันนี้ค่ะ เราจะเปลี่ยนมุมมองกัน เราจะไม่มองว่าการลอกเลียนแบบคือจุดจบ แต่เราจะมองว่ามันคือสัญญาณบางอย่าง สัญญาณที่บอกว่าสิ่งที่คุณสร้างสรรค์นั้น มันมีคุณค่าพอที่คนอื่นอยากจะทำตาม และนั่นคือสิ่งที่น่าภูมิใจนะคะ แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือ เราจะก้าวไปอีกขั้นด้วยการสร้างคุณค่าที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตาม กุญแจดอกแรกที่เราจะมาค้นหาด้วยกันในวันนี้ก็คือ หัวใจที่สร้างสรรค์ของคุณ หรือเราจะเรียกว่า the why behind your work ก็ได้ค่ะ ลองถามตัวเองดูนะคะว่าอะไรคือเหตุผลเบื้องหลังที่คุณทำสิ่งต่างๆ ทำไมคุณถึงเลือกเส้นทางนี้ ทำไมคุณถึงหลงใหลในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ บางคนอาจจะทำเพราะความรักในสิ่งนั้น บางคนอาจจะทำเพราะอยากช่วยเหลือผู้คน บางคนอาจจะทำเพราะอยากสร้างการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในสังคม ทำไมเหล่านี้ล่ะค่ะ คือรากฐานที่ลึกซึ้งที่สุด ที่ทำให้ผลงานของคุณมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เหมือนกับศิลปินที่วาดภาพออกมาจากจิตวิญญาณ แม้ภาพจะคล้ายกัน แต่ความรู้สึกที่ถ่ายทอดออกมา เรื่องราวที่อยู่ในนั้น มันคือสิ่งที่เป็นของเขาคนเดียว ไม่มีใครสามารถลอกเลียนจิตวิญญาณนั้นได้เลย การค้นพบทำไมที่แท้จริงของคุณ จะทำให้คุณสร้างสรรค์สิ่งที่มีความหมาย และแข็งแกร่งกว่าที่ใครจะมาลอกเลียนแบบได้ เหมือนที่ Simon Sinek นักคิด และนักเขียนชื่อดังพูดไว้นะคะว่า start with why จงเริ่มต้นด้วยคำว่าทำไม เมื่อคุณรู้ว่าทำไมคุณถึงทำ คุณจะเจอหนทางที่จะทำมันอย่างแท้จริง และมันจะแข็งแกร่งจนไม่มีใครมาทำลายได้ นี่แหละค่ะ คือคุณค่าแรกที่คุณต้องค้นหา และมันคือสิ่งที่จะทำให้คุณเป็นคุณอย่างแท้จริง เป็นคุณที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเลียนแบบได้
และเมื่อเราเข้าใจถึงหัวใจที่สร้างสรรค์ของเราแล้ว เราก็จะก้าวต่อไปยังกุญแจดอกที่ 2 ค่ะ ซึ่งก็คือความเป็นตัวตนที่ไม่เหมือนใครของคุณ หรือ your unique fingerprint ลองนึกภาพตามนะคะ บนโลกใบนี้มีแบรนด์สินค้ามากมาย มีร้านกาแฟหลายร้าน มี podcast หลายช่อง แต่ทำไมบางแบรนด์ บางร้าน บางช่อง ถึงยังคงอยู่ในใจเราเสมอ นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขามีความเป็นตัวเองที่ชัดเจนมากๆเลยค่ะ ความเป็นตัวตนนี้ไม่ได้หมายถึงแค่รูปลักษณ์ภายนอก หรือสินค้าและบริการเท่านั้นนะ แต่มันหมายถึงประสบการณ์ที่ลูกค้าหรือผู้ฟังได้รับ หมายถึงความรู้สึกที่เชื่อมโยงกับสิ่งนั้น เหมือนกับการเล่าเรื่องค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเล่าเรื่องราวที่คล้ายกัน แต่สไตล์การเล่าของคุณ น้ำเสียงของคุณ มุมมองที่คุณใช้ในการนำเสนอ สิ่งเหล่านี้ละค่ะที่ทำให้เรื่องราวนั้นเป็นของคุณโดยสมบูรณ์ และทำให้ผู้ฟังอยากติดตามคุณเท่านั้น เพราะพวกเขาตกหลุมรักในความเป็นคุณที่ไม่มีใครเหมือน ลองสังเกตดูนะคะ คนที่สร้างสรรค์ผลงานที่โดดเด่น มักจะมีลายเซ็นเป็นของตัวเอง มีเอกลักษณ์ที่เห็นแล้วรู้เลยว่านี่คือผลงานของเขา สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาจากการพยายามเป็นเหมือนใคร แต่มาจากการกล้าที่จะเป็นตัวเอง กล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะใส่ความเป็นตัวตนลงไปในทุกสิ่งที่ทำ และเมื่อคุณค้นพบลายเซ็นของตัวเองแล้ว มันก็เหมือนกับการสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง เพราะไม่มีใครสามารถเลียนแบบคุณได้ทั้ง 100%ค่ะ การเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการสร้างสรรค์ ไม่ต้องพยายามเป็นเหมือนใคร ไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะทำได้ดีกว่าเราไหม เพราะไม่มีใครทำได้ดีกว่าคุณในแบบที่คุณเป็น จงภูมิใจในความเป็นคุณในสิ่งที่คุณทำ เพราะนั่นคือคุณค่าที่แท้จริง ที่จะดึงดูดผู้คนที่มีใจเดียวกันเข้ามาหาคุณ และนั่นคือสิ่งที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ค่ะ และกุญแจดอกสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ คือการวิ่งไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง หรือ constant evolution ลองนึกภาพโลกใบนี้ดูสิคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรหยุดนิ่ง นวัตกรรมใหม่ๆ เกิดขึ้นทุกวัน สิ่งที่เราเคยคิดว่าดีที่สุดในวันนี้ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดในวันพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้น วิธีที่ดีที่สุดในการรับมือกับความกลัวเรื่องการลอกเลียนแบบ ไม่ใช่การหยุดอยู่กับที่แล้วกลัว แต่เป็นการพัฒนาตัวเองและวิ่งไปข้างหน้าอยู่เสมอ
ถ้าคุณมัวแต่กังวลว่าคนอื่นจะวิ่งตามทัน คุณก็จะเสียเวลาและพลังงานไปกับการมองข้างหลัง แต่ถ้าคุณมุ่งมั่นที่จะวิ่งไปข้างหน้าให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ มุ่งมั่นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนาทักษะของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นอยู่เสมอ คุณก็จะนำหน้าอยู่เสมอค่ะ เหมือนกับการเล่นเกมวิ่งไล่จับ ถ้าเราวิ่งเร็วและฉลาดพอ คู่แข่งก็จะตามเราไม่ทันเอง แนวคิดแบบ Blue Ocean Strategy ก็สอนเราแบบนั้นค่ะ แทนที่จะไปแข่งขันในตลาดที่มีการแข่งขันสูง ที่เปรียบเสมือนน่านน้ำสีแรงที่เต็มไปด้วยฉลาม ให้เราสร้างตลาดใหม่ที่ไม่มีคู่แข่งเลยดีกว่า สร้างสรรค์สิ่งที่ไม่เหมือนใคร ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนในแบบที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน และการที่จะทำแบบนั้นได้ เราต้องไม่หยุดเรียนรู้และพัฒนา การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้หมายถึงการวิ่งไล่ตามเทรนด์ไปเรื่อยๆนะคะ แต่มันคือการเข้าใจแก่นแท้ของสิ่งที่เราทำแล้วหาวิธีที่จะทำให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก หาวิธีที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพิ่มเข้าไป เหมือนกับการอัปเดตซอฟต์แวร์ค่ะ ยิ่งมีการอัปเดตใหม่ๆ บ่อยเข้าไหร่ ซอฟต์แวร์นั้นก็จะยิ่งดีขึ้น มีฟีเจอร์ใหม่ๆ มากขึ้น และน่าใช้งานมากขึ้นเท่านั้นเอง แล้วเราจะเริ่มต้นยังไง ง่ายๆเลยค่ะ เริ่มต้นจากการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ ออนไลน์คอร์ส หรือแม้แต่การพูดคุยกับคนที่คุณชื่นชม ลองออกนอกกรอบคิดเดิมๆ กล้าที่จะทดลอง กล้าที่จะทำผิดพลาด เพราะทุกความผิดพลาดคือบทเรียนอันล้ำค่า ที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งและฉลาดขึ้นเสมอ การไม่หยุดนิ่งคือการสร้างเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ที่จะทำให้คุณอยู่เหนือกว่าการลอกเลียนแบบไปได้ไกลมากๆเลยค่ะ
อยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในคุณค่าที่คุณมี เชื่อมั่นในความเป็นตัวตนของคุณ ความกังวลเรื่องการโดนก๊อปปี้มันอาจจะไม่มีวันหายไป100%หรอกค่ะ นั่นเป็นเรื่องธรรมดามากๆ แต่นี่คือทางเลือกของคุณค่ะ เราสามารถเลือกที่จะไม่ให้มันมาบงการชีวิตเราได้ เราสามารถเลือกที่จะมองเห็นพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา และเปลี่ยนความกลัวนั้น ให้กลายเป็นแรงผลักดัน ที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าเดิมได้เสมอ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวในความรู้สึกนี้นะคะ มีหลายคนมากๆ ที่กำลังเผชิญกับความรู้สึกคล้ายๆกัน แต่คุณมีพลังที่จะลุกขึ้นยืน และสร้างสรรค์ในแบบของคุณเอง จงเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ และจงภูมิใจในสิ่งที่คุณสร้างสรรค์ เพราะนั่นคือสิ่งที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ นั่นคือเพชรเม็ดงามที่ส่องประกายในตัวคุณ และมันจะส่องนำทางให้คุณก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ การเดินทางในการสร้างสรรค์ มันเหมือนกับการเดินทางไปในจักรวาลอันกว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยดวงดาวนับล้านล้านดวง แต่ละดวงก็มีแสงสว่างเป็นของตัวเอง และแสงสว่างของคุณก็มีเอกลักษณ์เช่นกันค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับแสงของดวงดาวดวงอื่น เพียงแค่โฟกัสกับการเปล่งประกายในแบบของคุณให้เต็มที่ และแสงนั้นก็จะส่องสว่างนำทางให้กับคนที่กำลังตามหาแสงแบบคุณเองจำไว้นะคะ สิ่งที่คุณสร้างสรรค์ มันคือส่วนหนึ่งของเรื่องราวชีวิตคุณ มันคือการสะท้อนตัวตน สะท้อนความฝัน สะท้อนความพยายาม และสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ คือคุณค่าที่แท้จริง ที่ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถลอกเลียนได้ ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถเข้ามาแย่งชิงไปจากคุณได้ เพราะมันอยู่ข้างในคุณ ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณได้ปลดปล่อยพลังสร้างสรรค์ของคุณอย่างเต็มที่นะคะ ไม่ต้องกลัวที่จะเป็นตัวเอง ไม่ต้องกลัวที่จะสร้างสรรค์ในแบบของคุณเอง เพราะนั่นคือเพชรเม็ดงามที่ส่องประกายในตัวคุณ และเป็นสิ่งที่โลกกำลังรอคอยที่จะได้เห็นค่ะ จงก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ และจงเป็นตัวของตัวเองในทุกๆการสร้างสรรค์ หากคุณรู้สึกว่า podcast ตอนนี้ช่วยฮีลใจคุณได้บ้าง ช่วยให้คุณมีกำลังใจมากขึ้น และได้มุมมองใหม่ๆ กลับไป ดีใจมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม podcast ฮีลใจฉบับแมวเหมียวนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ แบบนี้ และคอยอยู่เคียงข้างทุกคนต่อไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ